เอานี่กิน เบิ่งอยู่มือ มือมึงอย่าไปเบิ่งนิ้วเออ มึงอย่าปึกคือตัวใหญ่หลายตัวใหญ่ปึกปึก คนเอาใส่มือให้แท้ๆยังไปเบิ่งแต่ตาแต่อยู่นิ้ว เบิ่งมันหลอก หลอกได้เครื่องหนึงแล้วบูมันหลอกขาบูมันหลอกอีกแล้วคือหลอกดูเถอะวะ กินเร็วๆอย่าลีลา ปวดมือแล้วนี่เร็วๆ
กิน
เร็วกิน กินน่ะ กินอย่ามาเหลียวเบิ่งหน้ากิน กินกิน
อันนี้ไหมวันนี้ตัวน้อยปะ
อืมตัวน้อยฝากกิน พอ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 เอามือลงออกออก ออก มึงคิดมาขึ้นมือกูเฮ็ดหยัง ลงลงไอ้จะไปให้ตัวใหญ่กินไป ไปลงไปขึ้นหมวกขึ้นหมวกมึงอย่ามาขึ้นมือ ขึ้นหมวกสิไปให้ตัวใหญ่กินอยู่เอ้า เป็นอีหยังมาขึ้นมือวะบวม
อยากเล่นนำ
เอาลงลงไอ้ไปให้ตัวใหญ่กินแต่มันสิตีกันยามนั่นเอาลง เออขึ้นหมวกขึ้นขึ้นเออ นั่นน่ะตัวใหญ่ รออยู่ถุงเขา
กินกินกินปุ๊บนอนมันเลยตรงไหนว่าขังเก่า
ห้างนี้หากินได้ด่วนไว้ห้างนี้ จิบใส่ก็ ตัวใหญ่ได้
เหลี่ยกูเคยได้อาบน้ำนี่
อาโพด ตัวใหญ่ให้เบิ่งมันสิแหบมือกูให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวค่อยปีนไล่ไหมกินนี่เอา นี่นี่ มึงอย่ามาตัดมือกูนะนี่อยู่มือเออ มากัดแตะนิ้วกูตัวใหญ่นี่ เบิดกินเทเดียวสามตัวว่ะกูเลยเงือดไหลว่ะ
ปะ
ไป